สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจากแนวทางของวันพุธ วันที่ยี่สิบสองจากเดือนสิบเดือนตุลาจากสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันวันพุธมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าลาวพัฒนากระลุให้สองสูตรเนาะหากสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้า สำหรับฮานอยของวันที่ยี่สิบเอ็ดผลสรุปแนวทางของเฮาจะให้เด่น ศูนย์กับสองกันเด่นสี่ น้อยรอบเฉพาะกิจสี่เก้าศูนย์สามแปด สี่เก้าศูนย์สี่สุดกันนี่มาอยู่หลักร้อยเนาะสำหรับเก้าศูนย์จับคู่พลาดไปจ้า ของเฮามีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่มาเก้าศูนย์เขาเด่นศูนย์จ้าสำหรับเฉพาะกิจบนล่างสามแปดนี่พลาดไป น้อยรอบพิเศษจากเก้าห้าเก้าล่างห้าสี่สำหรับบนนี่พลาดไปเนาะเก้าห้าเก้าห้าสี่ห้าบนห้าล่างจ้ะสำหรับห้าสี่มื้อนี้ขามสี่ห้าจะมาห้าสี่นั่นนะเลขพี่น้องนี่ค่ะปุ๊บมาปั๊บเลยเด้ มาแค่เลขเด่นจะชุดการเด่นสี่พระข้ามหาสี่ สำหรับน้อยรอบปกติจ้า ศูนย์แปดหนึ่งล่างเก้าเจ็ด อันนี้ก็พลาดไปอีกเนาะ ศูนย์ของเฮาก็มาอยู่หลักร้อยจ้าสำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จ้าสองแปดหกเจ็ดหกจ้าหกบนหกล่างอีกเนาะ ศูนย์สองแปดหกเจ็ดหกอ่ะถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้สูตรสามตัวบนก็พลาดไปจ้าโอ้โห บ่เข้าจักน้อยเลยตัวนี้เนาะ สำหรับวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานถือว่าโอเคอยู่เนาะเด่นมาถูกน้อยสำหรับแยกน้อยจ้ะจับได้น้อยเดียว ถือว่านังเหนียวอยู่นิดหนึ่งจบบ่ได้ ฮานอยมัดรวมมื้อนี้แนวทางให้เด่นสี่กับเก้าจ้ะ จับคู่เด่นสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สำหรับเด่นเก้าจ้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เลขเบิ้ลเมื่อนี้ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งสองสองแปดแปด แต่เลขเบิ้ลเมื่อนี้ชนหน่อยได้หูซึกว่ากระจายกระจายฮะมักหาหาจ้ะ ว่าแค่หาหาพอ กันสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สามตัวบน สี่เก้าสอง เก้าสี่แปด หนึ่งสี่หก หกสองห้า สำหรับตัวเน้นจะสามตัวบนเน้น เก้าสี่แปด หกสองห้า สองสี่ สองห้า เบิ้ลห้าห้า เก้าหนึ่งเก้าสอง สี่เจ็ดสี่แปด ฮานอยลงให้สองสูตรมัดรวมกับแยกน้อยจะมักสูตรได้ตามสูตรนั่นจะเลือกเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะสำหรับมัดรวมก็คือรวมถูกน้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะมักอยู่ในฮานอยรอบได้กับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งจ้าคอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มถูกน้อยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะสวัสดีจ้า